สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวโจ้พาแซ่บคือเก่าล่ะครับ พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เพิ่งเลิกงานนะครับ ก็ได้เมนูนะครับ อีสานนะครับ ก้อยเนื้อขมๆ นะครับ พี่น้อง ลาบเนื้อขมๆ นะครับ ได้เนื้ออยู่ร้านไทยแล้วพี่น้องนะครับ มาครับพี่น้องนะครับ บ่เว้าหลายยายห่างนะครับ เดี๋ยวมันสิยาวเนาะครับ คลิปนะครับ คลิปมันสิยาวนะครับ เดี๋ยวบ่าวโจ้มาแซ่บๆ กับบ่าวโจ้นะครับ เบิ่งดูพี่น้อง ข้าวนึ่งใหม่ๆ นะครับ ควันออกทวนๆ เลยครับเนี่ย เห็นบ่ครับ โอ้ เป็นตาแซ่บซะเนาะแม่เนาะพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง อันนี้เนื้อสดๆ นะพี่น้อง ได้อยู่ร้านไทยนะครับ ขมอำลำพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาแซ่บๆ กับบ่าวโจ้ครับ เอาละครับ ดูพี่น้อง 30 กีบนะครับ แซ่บตัวละครับพี่น้อง หอมเปรย์พี่น้อง มา แซ่บตัวละ กับข้าวนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง ขมอำลำดีขนาดพี่น้อง ตับพร้อมเลยพี่น้อง บ่าวโจ้ซอยนี่ตอนใหญ่แน่นะครับ ตอนเอาใหญ่เลยล่ะครับ เต็มปากเต็มคำนะครับ ฟังเสียงหยำพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ฮอด EP ที่ 9 แล้วครับพี่น้อง ยอดซับก็ขึ้นทุกมื้อนะพี่น้อง ยอดติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ อันนี้มะระพี่น้อง มะระขี้นกนะครับ หมากผักไทนะพี่น้อง กินกับลาบนะครับ ลาบก็ขมอยู่แล้วนะครับ เติมตัวนี้เข้าไปอีก ขมอำลำเลยพี่น้อง ชุ่มคอนะครับ แซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอิ้นจั่งใดก็มาบ่ได้ก็กินเป็น หาแนวมากินเด้อพี่น้อง กินไปนำเบิ่งบ่าวโจ้ไปพร้อมนะครับ ข้าวฮ้อนๆ เลยครับมื้อนี้ นึ่งใหม่ๆ นะครับ นึ่งหาแต่สุกเมื่อกี้นี่ คำใหญ่ๆ พี่น้อง ขึ้นดัง ลูกโดด บักพริกกันนั้น เพิ่นคนอยู่สวนนะพี่น้อง อยู่สวนเพิ่นเอามาฝากนะครับ หน่วยน้อยๆ แต่ว่าเผ็ดขนาดนะพี่น้อง ใส่เข้าไปแต่ละบาดจวดจัดนะครับ แซ่บนะพี่น้อง เนื้อแดงๆ เลยครับ เห็นบ่บุล่ะพี่น้องนะ นะครับ สุดยอดพี่น้อง บ่มีหยังแซ่บเท่ากับข้าวบ้านเฮาหรอกครับ มื้อนี้เฮ็ดลาบเลยพี่น้อง มาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ บางเทื่อสิได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะ ทายพี่น้อง แก่แน่แล้วครับ มะระหน่อย แต่ว่าขมดีนะครับพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อนนะพี่น้อง นี่พี่น้อง ผักกัน อิหยังก่อนน่ะ ผักแพวเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ล่ะ เอิ้นคือกันบ่ครับ ผักแพวเหรอครับน่ะ เอาไปใส่แจ่วกุ้งนะพี่น้อง หอมดีนะครับ เพิ่นเอามาฝากนะครับ เฮ็ดแจ่วกุ้งคือสิแซ่บดีนะครับ หอมนะครับ แซ่บตัวละพี่น้อง <laughs> กุยตับลองมึงครับ แซ่บคักเลยพี่น้องมื้อนี้ หิวข้าวนะครับ บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ มันบ่ค่อยมีเวลานะพี่น้องเนาะ นะครับ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ มีแต่กินนะครับ กินให้เบิ่งอย่างเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ แจ่วกรอบดีนะพี่น้อง ฟังเสียงแล้วครับ ฟังเสียงยำแล้วครับ หอมเปรย์พี่น้อง มันขมแซ่บเลยพี่น้อง ลาบกะขมแล้ว เติมตัวนี้เข้าไปอีก 30 กีบ เฒ่าวะเนี่ยพี่น้อง จ้วงหยาบนะครับ หนาวมาสิหายากเด้อพี่น้อง ผักเนี่ย เริ่มหายากไปเรื่อยๆ แล้วครับ ยามเย็นเป็นน้ำแข็งเบิดนะครับ มีนำคลอง มีนำพวกต้นไม้นะครับ ก็แห้งนะครับ ใบบ่มีเลยล่ะครับ ยามมันหนาวมา ผักนี่เพิ่นก็ปลูกไว้ในเฮ้าเลยพี่น้อง เป็นเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์ผ้าใบ ปรับใช้แนวปรับอุณหภูมิเอานะครับ แต่ว่าผักก็จะแพงนะครับ ยามหนาวครับ ของก็เริ่มแพงขึ้นแล้วครับพี่น้อง ยามหนาว ธรรมดานะครับ เพราะปลูกเองบ่ได้นะครับ นะครับ อาหารราชสีห์พี่น้อง กินจั่งซี้นะครับ ค่อยมีแฮงท้อง บ่เบิดนะพี่น้อง บ่าวโจ้คนหลาย นะครับ มื้อนี้ก็ได้คลิปนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวโจ้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ว่ากดเข้ามาเบิ่งนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้บ่าวโจ้นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้บ่าวโจ้พัฒนาคลิปต่อไปนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณครับ